อันแน่ลองแตกหมดนะเล่นอย่างนั้นอะอาชิบชับชิบไอ้ยาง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 แตกสี่อยู่แตกอยู่สี่อยู่หนึ่งสองสามกดเลย ulti ฟุบ เอ้ยชึบชับชึบชับแตกไม่หมดแตกหมดนะแตกไม่มีนะฟุบ มีแค่อันเดียวเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบอันแน่ไม่ถึงสี่ทุบ ให้เล่นระยะเล่นระยะหนึ่งแตกครบสี่ละหลบแน่ รอตันรอตันทุบนี่ฟุบตาย <laughs> ถ้าเขาตายอยู่เคลียร์ creep นะแต่นี้เขาเกิดแล้วเราเคลียร์เลยเราเคลียร์ creep กดนะเขาได้เลยนะ เนี่ยเคลียร์ปุ๊บเขาต้องเคลียร์เขาต้องแบบมากันในป้อมแน่แต่เขาจะหมดก่อน fight กับเรานะดูนะดูนะดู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  เขาเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเขาเคลียร์แล้วพุ่งมาฟุบ ulti ปุ๊บเขาผ่ามั่วเขาตันผิดแล้ว ตอนนี้เรากดวิกันได้เลยแล้วทุบปุ๊บเล่นระยะนิดนึงเล่นระยะเล่นระยะ ulti รอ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 มาแตกหมดแล้วรอเข้านะเข้านะฟุบสไลด์ตันฟุบฟุบหลบเล่นระยะนิดนึงเฮ้ยกดระเบิดนะกดระเบิดเดี๋ยวเขากด skill หนึ่งอ่ากดเบาละเก็บเลือดชุบชับชุบชับทุบตาย จบเดี๋ยวอันนี้เรารอเขาเคลียร์ก่อนนะเห็นปะแล้วเดี๋ยวแตกเขาจะหมดเราเล่นระยะไว้ สามสองหนึ่ง ulti เขาหมดละมามามาเข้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 าแตกเขาหมดพอดีแล้วชึบชึบชึบงัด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 เรามีทอยนะ damage เขาจะเบามากถ้าเรามีทอยนี่ระวังนะถ้ายืนนานๆเราตายได้เลย หลบหลบหลบพยายามเลี้ยงแตกไว้นะ ulti เราอะ เฮ้ยชุบทุบเขาโดดนะเราหลบหลบปุ๊บแล้วตันต่อเลยชุบเรียบร้อยนะใจเขาเสียมาแน่คือไงเขาเล่นไม่ออกใช่หรอปะอันนี้เขาพุ่งมั่วแล้วเราเข้าเลยปุ๊บแตกหมดพอดีแตกได้หนึ่งปุ๊บเห็นปะเล่นระยะเล่นระยะตันฟุบปุ๊บนี้เขาเก็บแตกนะเขาเก็บแตกปุ๊บเราออกเราออกได้สามแตกปุ๊บเขาตีเขางัดเราหลบ ตายเรียบร้อยชิวๆก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม CHINZO ในคลิปนี้เราจะมาหนึ่งกับอดีตอันเลนเม็ดส้มอันดับหนึ่งประเทศไทยนั่นก็คือคุณบิวซังนั่นเองเป็นอันเลนเม็ดส้มอันดับหนึ่งที่เคยได้ออกช่องกิจงายและนี่คือช่องทางติดตามของบิวซังนะครับต่อมาผมจะสอนการออกไอเทมรับมือกับอันเลนในโหมดหนึ่งหนึ่งกันนะครับพอเริ่มเกมมาให้ขึ้นเป็นดาบเล็กก่อนเลยนะครับต่อมาจะเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับแถมกันเวทของอันเลนได้อีกด้วยแล้วก็รีบขึ้นเป็นมุรามาสามาเจาะเกาะกับ cooldown ได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นดาบอึดทำให้ยืนได้นานขึ้นแถมลด cooldown อีกด้วย ชิ้นต่อไปถ้าจะเอาให้ชัวร์นี่ก็ออกตัดเลือดมาตัดอันเลนได้ก่อนนะครับ แล้วก็ออกเป็นเกาะสะท้อนกับทอยได้เลยนะครับ ทีนี้ cooldown เราก็จะมีเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอดี แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองเก่งไหวกับอันเลนชิวๆก็เปลี่ยนจากตัดเลือดเป็น Oni Arm ได้เลยนะครับ เซตที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เอาไปใช้กันได้นะครับ ต่อไปจะเป็นทางด้านของ rune ผมจะใส่เป็น Onslaught แปด เม็ดซอสสองเม็ด Assassinate สิบ เม็ด และ Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับ stack ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ส่วน spell ก็จะเป็น Weak นะครับเอาละครับก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปสนุกๆจากทางช่องเรา ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือกดติดตามช่องเราก็ลงไปกดก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์และแชร์ไปให้เพื่อนดูกันด้วยล่ะ นั้นก็ไปรับชมคลิปต่อกันได้เลย อย่าลืมนะครับ ผม CHINZO ขอแนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน ใครที่สนใจอยากเติมเกม คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม ร้านนี้ปลอดภัยแน่นอนแถมยังเติม RoV ง่ายเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็ม แต่ถ้าคุณอยากได้ส่วนลดอีก ทางช่องเรามีโค้ดมาให้ เพียงแค่คุณใส่โค้ด CHINZO ศูนย์ศูนย์สอง ตอนชำระเงิน คุณจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ร้านดีๆที่ CHINZO เลือกใช้ มาดูกันนะครับว่าผมจะหนึ่งหนึ่งกับ top หนึ่ง Allain ไหวหรือเปล่าโอ้โหตึงแน่เลยสวยละไหนขอแจ้เอในพุ่มซิมีใครไม่เอ่ยฮัลโหลเฮ้ยเราอย่าไป trade กับ Allain ต้นเกมเด็ดขาดนะครับ trade ปุ๊บยังไงก็แพ้นะครับ Allain เป็นตัวละครที่ถ้ายืนนิ่งๆแล้วฟันอ่ะเลือดเด้งแบบโอ้โหถ้าไม่มีแต่เลือดก็เอาไม่อยู่เลยเอาจริงๆนะเกมนี้ต้นเกมจะเป็นเด็กเกาะป้อมนิดนึงครับเพราะต้นเกมผมสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะผมต้องแบบรอเคลียร์ creep ดูดิดูเขาฟันดิผมเข้าไปปุ๊บผมตายแน่นอนอ่ะอันนี้เราก็เข้าไปเคลียร์ creep ได้เลยนะครับแต่อย่าเข้าไปเคลียร์มั่วนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูทุกคนเห็น stack บนหัว Allain ไหมครับที่จะมีสี่ช่องถ้า Allain ตีปกติโดน creep หรือศัตรูหนึ่งที Allain จะได้ stack มาหนึ่งช่องซึ่งสามารถเก็บทั้งหมดสี่ช่องนะครับถ้า Allain เก็บ stack ได้ทั้งหมดสี่ช่องแล้วการฟัน skill หนึ่งของ Allain จะนานและรุนแรงแถมมี stun อีกด้วยนะครับอันตรายมากเพราะอย่างนั้นแล้วถ้า Allain ยังมี stack อยู่บนหัวเราก็ไม่ควรไปเคลียร์ creep นะครับรอ stack เขาหมดก่อนค่อยเข้าไปสู้ก็ได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งในเทคนิคครับที่อยากชนะ Allain ได้เลยนะครับณเวลานี้ผมคงทำได้แค่เคลียร์ creep อย่างเดียวนะครับหาเงินรอ late ยาวๆเนาะเออสองปุ๊บผมเข้าไปใส่เลยเพราะฉะนั้นแล้วเจ้า creep เจ้าก็มาให้เงินกับข้าซะ เฮ้ยถ้า Allain เข้ามา trade อย่างนี้ให้เรารีบหนีเลยนะครับห้ามไปสู้เด็ดขาดนะต้นเกมผมพูดได้เลยครับว่าถ้าอยากไป trade กับ Allain อ่ะแพ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนอกจากว่าเขาจะเข้ามาในป้อมแล้วเราก็โดนป้อมยิงตายอะไรเงี้ยเราก็รอไปจนกว่าเราจะเลเวลสิบสองยาวๆเลยนะครับตอนนี้คลิปนี้จะ real ๆนิดนึงนะครับผมจะแทบไม่ตัดออกไว้คนดูดูผมเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับตอนต้นเกมก็อดทนนิดนึงนะครับ late game มันแน่นอน อันนี้ต้องหนีนะครับเพราะว่าเรา trade เขาสู้เขาไม่ได้เฮ้ย อันนี้ก็เราก็ต้องหนีดีครับเห็นปะตัวมันอะไรไม่รู้อะทึกถึกเคลียร์ creep ต่อไปนะครับน่าจะอีกหลาย wave อยู่กว่าจะเวลสิบสองรอไปครับนี่เพิ่งเวลหกอีกครึ่งทางเนี่ย เบื่อเบื่อต้นเกมดูเขาเคลียร์เขาเคลียร์สบายใจเฉิบต้นเกมเราต้องรอเขาเคลียร์หมดก่อนถึงเคลียร์ได้ เขามี stack ครบสี่นะอย่าไป trade เด็ดขาดนะครับ เอา creep เลยฮึบฮึบฮึบเฮ้ยอันแน่ทำอะไรอะเราอะอย่านะ อาชีพก็เคลียร์ไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ก็ได้เป็นมุรามาสะกับรองเท้ากันซีซีเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปดาบอื่นก่อนผมว่านะถ้าได้ดาบอื่นมาพอดีก็น่าจะเวลสิบสองเท่ากันเนาะก็น่าจะ trade ได้เลยอ่ะมีทั้งดาบอื่นมีทั้งวีบอกเลย Allain ไม่ไหวแน่นอนเฮ้ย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 มุ่งนะเราอะ รอไปนะครับหนึ่งหนึ่งอย่างก็จะ อดทนนิดนึงนะครับต้นเกมเราเคลียร์ creep ก่อนน่าจะอีกสักประมาณสี่ wave ก็น่าจะได้แล้วมั้ง เฮ้ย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 อาชิบชับชิบชับรอไปครับยาวๆ อาชีพอ่าหายตัวอยู่ไม่เห็นนะไม่เห็นหายตัวอยู่หายตัวอยู่ เอ้ยเห็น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 อย่าอย่าอย่า ออกไปก็ตายเคลียร์ creep อย่างเดียวสิบสองเจอกันครับแค่นั้นแหละตอนนี้ผมแค่แบบ กลายเป็นเด็กขายถ่านตัวน้อยอยู่เฉยแหละเดี๋ยวชิ้นต่อไปผมจะลองขึ้นไปตัดเลือดก่อนนะครับเอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าเจอใน top หนึ่ง เฮ้ย อ่าผมสัมผัสได้ถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย creep เซตต่อไป มีมันแน่อ่าเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนหลอกล่ออาชิวอันตีอ่ามา เฮ้ยเล่นระยะก่อนนะเล่นระยะด้วย คอยดูแตกเขาตลอดนะถ้าแตกครบสี่ให้ยามเล่นระยะเนาะให้แตกเขาหมดเข้าไปอย่างงี้แตกหมดพอดีแบบนี้รอดยากใครเอาไงใครจะเคลียร์ใครจะเคลียร์เคลียร์ไหมอันแน่แบบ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 นะเราอะ กลัวสิมาผมเคลียร์เองอะ อาชีพอาชีพ ulti ไหมอ่า ไม่ ulti ผม ulti ก่อนเองมาแต่ครบสี่นะเขาโดดละ พยายามหลบนะกดวิ่งก็หลบเลยแล้วก็ ulti stun ไปเฮ้ยทุบ ก็นี่เข้าข้างหลังครับเข้าข้างหลังมาเล่นจะฟันรอบท้ายไม่โดนอู้แรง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 แล้วก็ ulti อัดหน้าไปแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า อันแน่ลองแตกหมดนะเล่นอย่างนั้นอะอาชิบชับชิบไอ้ยาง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 แตกสี่อยู่แตกอยู่สี่อยู่หนึ่งสองสามกดเลย ulti ปุ๊บ เอ้ยชึบชับชึบชับแตกไม่หมดแตกหมดนะแตกไม่มีนะปุ๊บ มีแค่อันเดียวเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบอันแน่ไม่ถึงสี่ทุบ ไงเล่นระยะเล่นระยะหนึ่งแตกครบสี่นะหลบแน่ รอตันรอตันทุบนี่ปุ๊บตาย <laughs> ถ้าเขาตายอยู่เคลียร์ creep นะแต่นี้เขาเกิดแล้วเราเคลียร์เลยเราเคลียร์ creep กดนะเขาได้เลยนะ เนี่ยเคลียร์ปุ๊บเขาต้องเคลียร์เขาต้องแบบมากันในป้อมแน่แต่เขาจะหมดก่อน fight กับเรานะดูนะดูนะดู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  โอเคแล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพุ่งมาฟุบ ulti ปุ๊บเขาผ่ามั่วเขาตันผิดแล้ว ตอนนี้เรากดวิกันได้เลยแล้วทุบปุ๊บเล่นระยะนิดนึงเล่นระยะเล่นระยะ ulti รอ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 มาแตกหมดแล้วรอเข้านะเข้านะฟุบสไลด์ตันฟุบฟุบหลบเล่นระยะนิดนึงเฮ้ยกดดาบบึดนะกดดาบบึดเดี๋ยวเขากด skill หนึ่งอ่ากดเบาละเก็บเลือดชุบชับชุบชับทุบตาย จบเดี๋ยวอันนี้เรารอเขาเคลียร์ก่อนนะเห็นปะแล้วเดี๋ยวแตกเขาจะหมดเราเล่นระยะไว้ สามสองหนึ่ง ulti เขาหมดละมามามาเข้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 าแตกเขาหมดพอดีชึบชึบชึบงัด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 เรามีทอยนะ damage เขาจะเบามากถ้าเรามีทอยนี่ระวังนะถ้ายืนนานๆเราตายได้เลย หลบหลบหลบพยายามเลี้ยงแตกไว้นะ ulti เราอะ เฮ้ยชุบทุบเขาโดดนะเราหลบหลบปุ๊บแล้วดันต่อเลยชึบเรียบร้อยตอนนี้ก็เขาตามมานะใจเขาเสียมากแน่คือยังไงเขาเล่นไม่ออกใช่หรอปะอันนี้เขาพุ่งมั่วแล้วเราเข้าเลยปุ๊บแตกหมดพอดีแตกได้หนึ่งปุ๊บเห็นปะเล่นระยะเล่นระยะตันฟุบฟุบยังไงเขาเก็บแตกนะเขาเก็บแตกปุ๊บเราออกเราออกได้สามแตกปุ๊บเขาตีเขางัดเราหลบ ตายเรียบร้อยชิวๆถ้าเล่นกด skill หนึ่งเราพยายามเข้าข้างหลังตลอดนะเพราะถ้าอยู่ข้างหน้าจะโดน skill หนึ่งฟันเนาะ อันนี้รอยาวนะรออย่างเดียวนะเห็นดาบเบกับวิผมปะเหลือยี่สิบวิเราต้องรออย่างเดียวนะตอนนี้ รอก่อนรอก่อน เรื่อยๆครับเรื่อยๆเขาก็ไม่กล้าเคลียร์หรอกเขาเคลียร์แล้วเขาโดนเราทุบ รอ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 อีกสิบกว่าวิสิบกว่าวิ หวานแล้วใจเขาเสียมากเนี่ยอีกตัวหนึ่งเขาแพ้เนี่ย เอาไงตอนนี้เขาแบบไม่กล้าเล่นไม่กล้าสู้แล้วเขาเล่นไม่ออกสุดแล้วตอนนี้มาเราเคลียร์เลยเราเคลียร์ก่อนนะเขาเลยนะ เก็บเลือดไปก่อนเผื่อเกมพลิกเอาฟันละเราติเข้าไปเลยนะ รอเลยนะ รอรอรอแตกขโมดแล้วแตกขโมดแตกขโมดเล่นเลยเล่นเลยหลบ ulti เขานะฟุบวิหลบฟุบ หลบสองรอบฟุบฟุบฟุบเขาไม่เคียวนะถ้ายืนเถียงตรงเราแพ้นะเขามีเคียวอยู่ เฮ้ยเล่นระยะนิดนึงเห็นปะเคียวมากดดับอึดฟุบตันฟุบฟันชึบเรียบร้อย จี จี ครับผม อันเลนตอนนี้มีล็อกขานี่จะแก้ทางแบบพอได้อยู่นะ ถ้าเขามีล็อกขานี่ต้องเล่นอีกเชิงหนึ่งเลยอ่ะ บอกเลยว่ายากกว่าเดิมเยอะ นี่ก็ชนะไปเที่ยวร้อยนะครับสำหรับอันเลนวิลซัง เอาละครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อยากให้ผมหนึ่งหนึ่งกับเม็ดส้มตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวไปหาหนึ่งหนึ่งมาให้ และในคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.